เอาละครับผมวันนี้พวกเรา3คนพี่บี้เดอะสกาส่งมาครับผมที่นี่คือที่ลานน้ำพุหน้า
น้ำพุสยามพารากอนครับผม
พารากอนครับผมคือตอนนี้มีเหล่าเทรนเนอร์เนี่ยมาจับโปเกมอนกันมากมายเลย
เยอะมากเยอะ
ที่นี่มีแค่กี่เสาพี่วามีกี่เสานะมี3 เสา
สามเสา
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูครับว่า4เสาหลักเป็นยังไง
มีด้วยเหรอพี่
นี่ธรรมดาจะรู้ไหมนั่งหมุนทั้งวันเลย
สี่เสาติดกัน
ตามมาไป
จริงไหมเนี่ยพี่
มี
มีจริงเหรอ
เอาจุดแรกเลยปอจุดไหน
แถววัดปทุมพี่
เดี๋ยวเราไปที่แรกก่อนเลย
เราไปเดินดูครับ
วัดปทุมสี่เสา เอาละครับผมนี่มันใกล้ถึงสี่เสาที่เขาบอกแล้วข้างหน้าข้างหน้า
ถึงแล้วนะครับ
หน้าวัดเลยคือนี่ตรงนี้เข้ามาดูใกล้ๆ
นี่ครับ นี่ครับหมุนได้สี่เสาเลยครับ นี่ครับเสาแรกครับผมยืนตรงนี้ครับหมุนได้สบายๆเลยครับนี่ครับเสาที่สองครับผมยืนจุดเดียวครับยืนครบกันสี่เสาครับยืนตรงนี้สามารถหมุนได้ทุกเสาเลยครับนี่ครับ
ยังไม่หมดนะที่นี่คือที่แรก
ที่แรกครับการเดินทางครับมาไม่ยากครับ BTS อะไรสยามครับผมแล้วเดินมาครับไม่ถึงใช่ครับอยู่ในวัดเลยครับนี่ครับป้ายวัดครับปทุมวนารามครับ
สยาม ไม่เกิน500 เมตร เจอแน่นอน4เสาเราจะมีอีก2ที่นะที่มี4เสาที่มาบอลรีบไปดีกว่าฝนตกแล้ว
พี่ ไป
ฝากไว้ด้วย
นี่ครับผม
เอาบอลนะตอนนี้เรา
ถึงนี่ครับแล้วจุดที่สองครับพระโขนงครับผม
อยู่ที่จุดที่ 2จุดที่ 2 พระโขนงเขาว่ากันว่าที่พระโขนงเนี่ยมี4เสาหลักเหมือนกัน
ไม่ใช่มีแม่นาคเหรอ
อย่าพูดครับแต่เรายังไม่รู้ว่า4เสาซากุระอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินตาม GPS ไป
เดินตามอยู่แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวไปเดิน
เดินตาม GPS
ไหน
วินไหม วินไหม
เดินเถอะพี่
พระโขนงคือที่นี่แต่ต้องเดินต่อมาอีกหน่อยนึง
นี่ครับจะเจอครับ W District ครับผม
ใน GPS บอกว่าอยู่ในนี้
เราต้องเดินเข้าไปอีก
ไป
ไม่นานครับเราจะเจอสี่เสาหลักเจอแล้วพี่
ตามล่า
ตรงนี้แหละ ที่เลยสี่เสาหลัก
นี่เลย นี่เลย
นี่
ให้กล้องดู
นี่ครับเสาที่หนึ่งครับ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไปนะครับได้มาแล้วครับผมเสาที่สองครับผมลืมเปิดเสียง
พี่ทำเสียงให้
นี่ครับเสาที่สามครับ
กริ๊ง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  BTS พระโขนงเดินต่ออีกหน่อยตาม GPS
นิดเดียวครับไม่นานครับผม
ไม่นาน แต่ถ้าใครมีตังค์10 บาทถึงเลยวินทำไมเราไม่นั่งวินวะ
ก็ขึ้นวินใช่ ไม่จะได้รู้ไงสำรวจพื้นที่
ปลาไข่อ๋อปลาไข่
เราต้องไปอีกที่พี่
ยังไม่หมด
เหลือที่สุดท้าย
มีอีกที่หนึ่งที่มี4เสาเหมือนกันเราเชื่อว่าคนยังไม่ค่อยรู้นะว่ามันมี4เสาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ไหนวะ
ในกรุงเทพ
นราธิวาส
นาทีว่า
จังหวัดนราธิวาสเหรอ
ไม่ใช่
ถนน
ตรงพระรามสาม
อ้าวงั้นจะช้าทำไมอะบอลไป
นี่ครับที่สุดท้ายแล้ว
เล่นซะมืดเลย
โอ้
อันนี้คือสุดท้ายที่ไหนบอล
อยู่นราธิวาสซอย6ครับผม
อ๋อซอย6
อยู่ใกล้ๆกับนี่ถ้ามารถไฟฟ้าก็ช่องนนทรีแล้วก็เดินมา
ช่องนนทรี แล้วเดินมาหน่อยหนึ่งถึงเลย
ใช่ฮะเจอสี่เสาอีกแล้วครับผม
คือในแมปเนี่ยบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่าไปครับ
ครับผมนี่ครับผมถึงแล้วครับผมโหเหล่าเทรนเนอร์เต็มตรงนี้ครับนี่ครับ
นี่เลย นี่เลย ใจกลาง
จุดหลักสังเกตครับ บ้านพร้อมที่ดินครับขาย
แล้วถ้าบ้านยังไม่อยู่แล้วอ่ะ
เราจำจากเครื่องสีไว้ก่อน
อ๋อ
นี่ครับโปเกมอนออกมาเต็มมากครับผม
คือตรงนี้แหละจุดที่เขาหมุนกันนี่เราทวนหน่อยไหมว่าแต่เช้าไปไหนบ้างพี่บา
รับประกัน
วัดปทุม
วัดปทุมมีสี่เสาเหมือนกัน
วัดปทุมวนารามด้วย
ไปอยู่
อันที่สอง
อันที่สองครับ ตรงพระโขนง
พระโขนง
พระโขนงก็มีสี่เสาเหมือนกัน
WD7 อะไรอย่าง
ที่สุดท้ายคือ
แล้วก็ที่สุดท้ายครับผมนี่ครับนราธิวาสซอย6 ครับผม
ที่นี่ มีสี่เสาคือ3สถานที่เนี่ยไปนั่งปุ๊บหมุนได้ทั้งวัน
ใช่ฮะ
มีข้าวมีที่นอนนอนสบายเลย
นี่ครับดูครับผม
นี่อยู่จากจุดนี้
ครับผมเสาที่หนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมเสาที่สองครับ ต้องยืนจุดนี้นะครับ ได้ครบ4เสาเลยครับ เสาที่สามครับผมโปเกมอนออกมาเยอะมากครับ
จะบอกว่าไอ้สามที่เนี้ยขอแนะนำอยู่ที่หนึ่ง
อ้าว
เป็นที่ที่แบบน่าไปมากกว่าเสาเยอะเลยพระโขนง
ที่ไหนพี่
ทำไมวะ
แม่งมีที่นั่ง
อ๋อมันมีน้ำ
มีร้านอาหารรอบเลย
ร้านอาหารขายมีที่นั่ง
ทีเด็ด มีเพลงฟังด้วย
โอ้โห
คือแนะนำเลยจุดนี้สบาย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจอยากให้พวกเราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ
หมูเกี่ยวโดเรมอะไร
โดเรมอนบ้าเลย
โปเกมอน
Pokemon Go เนี่ยคอมเมนต์บอกเราเลย
ก็เป็นใต้ล่างนี้เลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์ให้พวกเราเดอะสกาด้วยนะครับผม
ครับผม
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้เลยครับ
โอ้โหนะ
ไม่โอ้โหเอาตรงหน้านะ
กดยัง
ครับผม
วันนี้ครบและทั้ง3สถานที่ขอตัวลาไปก่อนไปหมุนจับโปเกมอนกันต่อไปลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปพี่ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
go.
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย